สวัสดีทุกคน วันนี้เรามี unbox มาฝากกัน คือช่วงนี้เราอยากได้ขาตั้งกล้องโทรศัพท์ที่พกพาง่ายๆสบายกระเป๋า เราก็ไปได้ตัวนี้มานั่นก็คือ Tripod Stand ของแบรนด์ MOFT นั่นเอง เราก็ได้ตัวแผ่นแม่เหล็กของ MOFT มาด้วย จะเล่าก่อนว่าคือเราใช้ iPhone เอ็กซ์ เอส Max รุ่นนี้ MagSafe จะไม่ได้ติดดีเท่ากับ iPhone สิบสอง ขึ้นไป สีที่เราได้มาก็คือจะเป็นสีดำ ลักษณะก็จะมีความแบบเป็นหนังมีน้ำหนักประมาณหนึ่ง แต่ในตัวกล่องของเขาก็จะมีแถมแผ่นแม่เหล็กมาให้ด้วยอยู่ข้างในกล่อง แต่เราได้ลองแกะใช้ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วในส่วนแผ่นแม่เหล็กที่เขาขายแยกพอแกะออกมาแล้ว ก็จะเจอกับแผ่นแม่เหล็ก แล้วก็ตัววัดว่าเราจะวางแผ่นแม่เหล็กตรงไหนให้อยู่ตรงกลาง อันดับแรกเลยให้เราเตรียมเคสโทรศัพท์มา แล้วหลังจากนั้นให้เรานำแผ่นวัดขนาดวางทาบลงไปบนเคสโทรศัพท์ แล้วดูว่าข้างบนข้างล่างซ้ายขวาเท่ากันแล้วหรือยัง ถ้ามันอยู่ตรงกลางแล้วให้เรานำแผ่นแม่เหล็กติดลงไปได้เลย แค่นี้เองง่ายมาก ถ้าทุกคนสงสัยว่ามันติดแน่นแค่ไหน ลองฟังจากเสียง เห็นไหม ดังมาก มีความติดแน่นสุดๆ แล้วเขาก็สามารถตั้งได้หลายแบบมาก อย่างเช่นจะตั้งเป็นแนวนอนเพื่อดูหนังดูซีรีส์เขาก็ทำได้ หรือแม้กระทั่งตั้งเป็นแนวตั้งเพื่อเล่น TikTok เขาก็ทำได้เหมือนกัน และอีกอย่างเขาสามารถเป็นขาตั้งกล้องได้ อย่างเช่นเวลาตอนที่เราไปข้างนอก เราไม่มีคนถือกล้องให้ เราก็สามารถใช้ตัว Tripod Stand เป็นขาตั้งได้ และเราก็สามารถทำเป็นไม้เซลฟี่ได้สำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์แบบเรา คือแบบมันตอบโจทย์สุดๆเลย เราสามารถสั่งซื้อได้ที่ สี่สองห้า ดีกรี เพียงค้นหาคำว่า MOFT ก็จะขึ้นสินค้าของ MOFT หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Shopee เพียงค้นหาคำว่า MOFT Official Shop Thailand เราสามารถสั่งซื้อได้ที่ สอง ช่องทางนี้เลย ตอนนี้ก็ยังมีโค้ดส่วนลดอยู่ทุกคนไปหาซื้อกันได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย